การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่จำเป็นหรือไม่ จะต้องฉีดทุกคนหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นวัคซีนทางเลือก แล้วก็ไม่ได้เป็นไฟล์บังคับค่ะที่ทุกคนทุกท่านจะต้องฉีด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เช่น ผู้ที่มีอายุมากนะคะ ผู้สูงอายุ แล้วก็มีโรคร่วมต่างๆ เช่นเบาหวาน ไขมันความดันนะคะ ก็คือเป็นโรคเรื้อรัง รวมถึงผู้ป่วยบางกลุ่มค่ะ เช่น เป็นผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะ หรือว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในศูนย์ผู้สูงอายุที่มีความแออัดอย่างนี้เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ต้องพิจารณากรณีกรณีไปค่ะ ดังนั้นไม่สามารถที่จะตอบเหมารวมได้ว่าใครที่จะฉีดหรือไม่ฉีดนะคะ คำแนะนำที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือว่าให้ไปพบแพทย์เจ้าของไข้ แล้วคุยกับคุณหมอถึงความรู้ความเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยมีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มากแค่ไหน เรามีความเสี่ยงในการติดไข้หวัดใหญ่มากแค่ไหนด้วยนะคะ